จบแล้วเจ้าอาร์มจบชีวิตแล้ว <laughs> อาร์มน้อยซอยยิกยิกครับเรียบร้อยครับ โชว์หน้าลูกพี่เลย <laughs> กลัวลูกพี่ไม่ได้จอดหรือไงอาร์มเอ้ย เอาละครับเสียตูดให้ แมคโครแล้ว เสียจูดให้ซุปเปอร์เอ็กแล้วโอ้กำลังดีมากเลยรถคันนี้ เอาดินขึ้นมาใส่อีกพี่ นั่นแล้ว แต่งทางครับ แต่แกใจดีมากอ่ะ เสียตินไม่ได้ช็อตเลยไปก่อน หมอตาลหิวข้าวครับจอดกินข้าวด้วย <laughs> รอคิวกันไปก่อนครับแมคโคร วิ่งทำทางให้อยู่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเจ้าอาร์มกับหมอตาลครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นเจ้าต้อม วิ่งอยู่4 คันครับวันนี้พี่น้อง หิวข้าวดู แต่ละคนครับหิวข้าวครับ เนื่องจากว่าตรงนี้มันไกลบ้านคนมากเลย เดี๋ยวตอนเย็นก็ต้องไปหาซื้อข้าวกินกันครับ เจ้าอามก็ลูกพี่ซื้อของมาฝากครับผม เท่าแก่ซื้อข้าวมาให้ซื้อขนมปังมาให้ น่าจะอยู่ได้เพราะขนมปังเมื่อกี้ผมก็กินขนมปังไปครับ ก็ต้องเอาตัวรอดไปก่อนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันเย็นนี้ค่อยว่ากันหลังจากที่วิ่งงานจบ เพราะเรายังไม่รู้ว่าตรงไหนเขา ขายของ ว่างๆก็เช็ดๆถูๆไปก่อน เห็นแล้วแบบ ไม่สบายตา ถ้ามีฝุ่นในรถ นี่แบบโอ้แกแบบ ใจดีมากอ่ะแบบ คุยกันนี่แกบอกเลยนะบอกว่า เดี๋ยวจมตรงไหนเดี๋ยว ผมเดินไปทำให้หมดเลย เดี๋ยวผมไปช่วยดันหมด ปกติแล้วนี่โอ้โห ยากนะครับ ถือว่าแกใจดีมากเลย ลูกชายแกขับคันนู้นครับ แต่ทีนี้เสียโบเสียโอขายครับคันนู้น ขายไปชัยภูมิในราคา 750,000 ครับ พี่แกหมุนไปทางไหน ส่วนมากแมคโครจะถนัดหมุนขวา สี่ตักนะครับใส่สี่ตัก โอ้นี่แกรอบนี้แกใส่ให้3ตักแกน่าจะ มองว่าทางมันทำใหม่เนาะมาดูว่าผมจะรอดไหมทางใหม่ๆอย่างเงี้ย <laughs> ไม่น่าจะมีปัญหาครับ ยิ่งถ้าแม็คโครได้วิ่งย่ำเช้าเย็นเช้าเย็นนี่ โอ้โห แน่นปึ๊กเลยแหละ คอยดู ออกสบายเลยครับทีนี้ นี่ครับ ที่เทก็อยู่แค่นี้แหละ ใกล้ๆนี่แหละ นี่ครับ เทออกเรียบร้อยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บายบายครับ นั่งถ่ายอยู่บนรถนี่แหละ <laughs> ไม่มีเวลาลงไปถ่ายข้างล่างกับคนอื่นครับ เอาเป็นถ่ายบนรถเลย นี่ครับ กับบรรยากาศแนวตะเข็บชายแดน <laughs> บายบายครับผม ขอให้พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้ ขอให้มีความสุขกับการรับชมคลิปครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ